ป้ามากกว่า
รักใครมากกว่ากันเหรอก็
ชอบใครมาก
รักเท่ากันสิ
ชอบใครนะ
ชอบใครเหรอ
เราเล่นเกมถามคำถาม
ชอบป๊าป๊าชอบพ่อมากกว่า แต่ว่าสนิทกับแม่มากกว่า เพราะว่าพ่อป๊าป๊าไม่ค่อยเล่นกับป๊าเท่าไหร่ เขาเป็นมาเฟียเขาไม่ค่อยเล่นน่ะ
เอ้ย ป้า
แต่เขาตุยเร็วไปหน่อย เขาเลยไม่มีเวลามาเล่นกับป๊า
หมาหรือแมว
หมา ป๊าไม่ชอบแมว
โคคอสตาชิดาเลียหรือลิบ้า
ซาจิทาเลียส
บ้า
กินเส้นด้วยสิกินข้าวด้วยสิโอ้โหชวนป๊าคุยแล้วไม่กินเลย
เคียวกะหรือเบจิต้า
เฮีย วกะเฮียวกะ
ปลาซาจิทาเลียหรือเซีย
ซาชิทาเลียส มีคนบอกว่าแมวขี้อ้อนนะ
แมวหน้าตาน่ากลัว
คือแบบว่า ไม่ใช่แบบ รังเกียจหรืออะไรแต่หมายถึงถ้าให้เลือกระหว่าง สัตว์เนี่ย ถ้าให้เลือกแมวหรือหมาเนี่ยก็คือจะเลือกหมาครับ แค่นั้นเอง
เนี่ยก็กลัวแมว
แมวก็น่ารักดีแต่ถ้าเราเป็นคนเลี้ยงหมาเราก็เลยเลือกหมาแค่นั้นแหละ
นี่ไงที่เราดู คนลงไปดู
เจ็บมากเลยนะเนี่ยพี่เนฟ
อะไรอะลูก
โดนหมากัด
ใครโดนหมากัด พี่เนฟเหรอตรงไหน ใครกล้าไปกัดเขาเหรอ
หมา
เอาหมา หมาที่ไหนอะ
พิทบู
แกล้งแกล้ง
อ้าว
หยอกหยอก
โดนหมากัดจริงๆ
จริง
อันนี้ได้ละครไม่เนียน
อ้าว ก็บอกว่าเราเล่นละคร
ไม่ได้เล่นพี่เนฟโดนหมากัด
เมื่อกี้มันบอกงี้โดนไก่จริงๆแล้วมันก็ก้มนะ
อ้าว อะไร
<laughs> ไม่หมายถึงเขาจะพูดกับเธอแต่พี่เห็นพอดี
ก็ใช่ไงเราพูดความจริงเราไม่ได้เล่นละคร
จะ เขาก็แล้วจะกระซิบบอกพี่เนฟ
ไม่ใช่
ไม่ป้า
แต่ป้าแอบเห็น
ป้าหมากัดจริงๆมันหมากัดป้า
หรอหมากัดพี่เนฟหรอกัดขาข้างซ้ายหรือข้างขวา
ตัวขวา
ทำไมพี่เนฟต้องบอกด้วยอ่ะ
อ้าว
มันกัดจริงป้าเชื่อไหมว่ากัด
มันไม่จริงหรอกไม่งั้นพี่เนฟโดนกัดร้องไห้มาหาป้าแล้ว
ตอนนั้นยังไม่มีป้าเลย
เอา
ฮะตอนนี้ยังไม่มีป้ายังไปไหนอ่ะ ยังไม่เกิดเหรอ
อะไร
ยังไม่มาหาป้ายังไม่เคยรู้จักกัดใกล้กับ
ไม่ได้เจอกันเลย
อ๋อคือโดนอ๋อไม่ได้กัดในหมู่บ้านเรา ไม่ใช่โดนพิษบูในหมู่บ้านเราใช่ไหม
ที่หมู่บ้านอื่น
อ๋อ หมู่บ้านใครอะก้า
หมู่บ้านใคร ที่โรงเรียน
สรุปหมู่บ้านหรือโรงเรียนเอา
โรงเรียนพี่เนฟ
อ๋อแล้วพี่เนฟเขาเรียนโรงเรียนอะไรอ่ะ
โรงเรียน
เขาชื่ออะไรโรงเรียนเขา
ที่โรงเรียน
อยากรู้แล้วทำไมที่โรงเรียนถึงมีหมาพิษบูด้วยอ่ะ
เพราะว่า อ๋อมันไม่ใช่ที่โรงเรียนน่ะ
ฮะทำ
ออกกำลังกาย
หาโดนหมากัดในฟิตเนสเหรอ ฮะอะไรนะอะไรอะไร
สาธารณะ
สวนสาธารณะ สวนสาธารณะอะไรล่ะ เอาเส้นเข้าปากเลยลูก
ใช่พี่เนฟเล่าต่อให้ฟ้าฟัง
พี่ตักลองกดดูดิมันยังเป็นรูอยู่เลยนะ
ฟ้าลองกด
หลุมลงไปอ่ะ
ตรงไหนอ่ะ
ข้างล่างอะไรข้างล่าง
อันนี้อะไรอ่ะ
อ๋อเห็นแล้วนี่เหรอไอ้รูรูเนี่ยเหรอ
อันนี้อะไรอ่ะ
เท่านี้ อีกนิดนึงทะลุไปอีกข้างหนึ่ง
อืม
ป้าอันนี้
พี่ล้มวันนี้นะ
อ่ะแล้วหนูไม่โอ้โหขาเขียวแล้วหนูไม่ได้เป็นคนกลัวหมาไปเลยเหรอถ้าโดนหนัก
ก็กลัวหมาไงไม่กลัวหมาตัวใหญ่
พี่เนฟลองให้ป๊าป๊าจับดูสิ ป๊าลองจับดูสิ
เดี๋ยวไปจับบนรถแล้วกันนะ ฮะ
อ่ะ
ป้าจับมาเดี๋ยวป้าทำข้าวให้ลูกป้าต้องไปล้างมือ
สวนสาธารณะ อ่ะเจ๊
โอ้เนื้อมาแล้วขอบคุณค่ะจานใหม่มาเลย
ป๊าป๊า
หลา
ป๊าป๊า ระหว่างอาม่าไผ่หรือพี่เนฟชอบใครมากกว่า
อาม่าฝ่ายเป็นแม่ป๊าป๊าก็ต้องชอบ
พ่อ
อาม่าฝ่ายดีวะ
พี่เปิ้ลหรือพี่ศักดิ์พิมพ์
โอ้โห
ต้องเลือกหนึ่งคนแล้ว
พี่เปิ้ลกับพี่ดาบพิมพ์เหรอ ชอบเท่ากันนะใช่ไหม
ไม่ได้ปะอันนี้ไม่ได้
ไม่ได้เลยเหรอ
พูดได้ มีคำเดียวที่พูดได้แต่ก็ไม่บอก
อยู่ดีมาถามว่าชอบพี่เปิ้ลหรือพี่สาธิพิมพ์มากกว่ากัน
ป้าต้องเลือกหนึ่งอย่างมีคำตอบอยู่หนึ่งอัน ถ้ารู้คำตอบนะ ป้าไม่ยอมพูดป้าอาจจะรู้แหละ
มาแล้วเดี๋ยวป้าหั่นให้นะ
ให้ทายมันคืออะไรปะ
อะไรคืออะไรครับ
เอ้ยปลา ชอบไข่หมูกันมีคำตอบ
อารุอ่ะ
ก็มีคำตอบแล้วนะ
โอ้ควันร้อนมาก
วางไว้ก่อน
ยังไม่กิน
เอากินนี้ก่อนกินนี้ก่อน
อ่านไม่รอแล้ว
กินอันนี้ปะ
ของพี่เนี้ยไม่ใช่เหรอ
ขอหน่อย
ไม่กินได้เลย
อ๋อโอเค งั้นเอา
พี่เล็บชอบโดนหมาอะไรกัดที่
ไม่ ชอบนะไม่มีนะ
หมา แม่ ชอบหมาสายพันธุ์ไหนที่สุด
เป็น
พี่คือ
เป็นบูลด็อก
อุ้ยเด็กพูดปีบูอ่ะพี่เล็บชอบปีบูอ่ะป๊า
ป้าก็ชอบพิทบู
เลี้ยงแม่พิทบู
ป๊าเคยเลี้ยงหมีพู
ใช่ป้าเลี้ยงพิทบูมาตลอด
ตัวจิ๋ว
ตัวใหญ่สิ
ตัวใหญ่คือตัวไหนคะเดฟหรอ แต่ตอนก็ยังไม่เกิด ตายได้ไงแก่แล้ว
มันโดนงูกัด
อ๋อจำได้สมัยก่อนนี่ตอนก็ยังเด็กๆ
ข้ายังไม่เกิดข้ายังไม่เกิด
สมัยนั้นงูมันเยอะป้าตอนนั้นอะ
ได้กินไก่ไปยังชิ้นเมื่อกี้
อย่าง
กินเลยกินเลย
ป้าจำได้ไหมตอนนั้นรังงูมันเยอะมากที่หมู่บ้านเราอะ
ใช่ ถ้าไทก้ากินขนมปังแผ่นนี้หมดไม่ต้องกินเส้นนั้นนะ กินขนมปังแทนได้
แค่ขนมปังกับไก่ได้ไหมป้า
ได้เลย แล้วไหนอาหารราชาอยู่ไหนเหรอ อ๋อ
สอนราชาอันนี้อาหารราชา ถ้าป้าต้องการจะกินหยิบได้เลย
เอาซ่อมปลาคืนมา เอามา
ข้าวโพดกับชีสที่ละลาย ตักได้เลยตักได้เลย ป้าว่าเนื้อมันอร่อยมากไหม
อร่อยนุ่ม
นุ่มมาก
อืม อืม
แล้วชอบผักอะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ระวังระวัง
ในโลกเนี้ยพี่เน็ตชอบทำอะไรที่สุด
ขนมปังได้ตามขนมปังหน่อย ขนมปังจิ้มซุปแล้วก็ โอ้โห โอ้โห
ชอบกินอะไร
ชอบกินอะไรที่สุด หมูกระทะ ถ้าต้องเลือกกินเมนูเดียวไปตลอดชีวิต
อืม
ก็จะเลือกอะไร ต้องตลอดชีวิตนะกินอย่างอื่นไม่ได้แล้วกินน้ำกินได้แต่ว่าอาหารกินได้แค่อย่างเดียวตลอดชีวิต
ชินโด
ชินโดเซกิอ่ะเก่งมาก
อ๋อถ้าไม่ใช่ชินโดอ่ะไม่เอาถ้าไม่ใช่ชินโด
ไม่
ถ้าเป็นป้าป้าก็กินชินโดตลอดชีวิตเหมือนกัน
แต่ถ้าไม่ใช่ชินโดซิตเลอร์ปะ
ซูชิ
ก็
ก็ว่าซิตเลอร์เนื้อ
อันนี้อ่ะตลอดชีวิตอ่ะ
ซูชิซูชิป้าเลือกซูชิ
ซูชิก็ไม่ค่อยเลือกเพราะก็ไม่อยากกิน สมมติแล้วถ้าพี่เน็ตต้องอยู่ จะถามก้า สมมติถ้าพี่เน็ตต้องอยู่ในโลกนึงอะ สมมติถ้าพี่ เนตต้องอยู่ในโลกนึงที่แย่มาก เนตจะทำยังไง โลกที่มีกลิ่นตดไม่มีอากาศหายใจ มีแต่อึข้างทางข้างถนน
โอ้ อันนั้นประเทศอะไรวะนั่นน่ะ
และรถพี่เนฟก็เป็นอึ
เฮ้ย
สร้างขึ้นมาจาก อึและโทรศัพท์ก็ไม่มี พี่จะทำไงถ้าพี่อยู่
พี่เนมก็กินอือไปเลย
และถ้าพี่เนฟตาย
อ่ะ
ก็ตายเลย
ก็ตายเลย
อยากตาย
อ่ะกินขนมปังด้วยจิ้มซุป
แล้วมันจะต้องเรียกไปกินอะไร อร่อย
อ่ะถ้าเลือกอยู่ได้ที่ ระหว่างภูเขากับทะเล จะอยู่ที่ไหนตลอดชีวิต
ภูเขา
ทำไมอ่ะ
ก็มีโรงแรม เอาอีกถามว่า
ระหว่าง ระหว่าง ระหว่างขับรถกับนั่งเครื่องบินชอบอะไรมากกว่ากัน
นางเรือ เขาไม่มีมันเร็ว เอาเอง
ชอบเล่นอะไรที่สุด
สติ๊กเกอร์
ถ้าให้เลือกได้อ่ะ ถ้าต้องกินอะไรทุกวันอ่ะ เป็นเครื่องดื่มอ่ะ จะเลือกกินอะไร
แต่ตาจบ
แฟนต้าน้ำส้มแล้วพี่เนฟล่ะ
เหมือนด้านอันหนึ่ง
ต้องกินทุกวัน
กินได้แต่น้ำเหรอ
ใช่อ่ะ
แม่ อย่าอ้วก
น้ำเปล่ารวมไหมน้ำเปล่า
น้ำเปล่าได้น้ำเปล่า
อย่าอ้วก
และถ้าเกิดเป็นป้าล่ะให้กล้าคิดว่า ไทก้าคิดว่าป๊าจะเลือกกินน้ำอะไร
เรา
กินเหล้าถูกต้องครับ อ้าวพี่เปิ้ลบอกว่า ให้ไทก้าดูจอกับพี่เนฟหน่อย
เดี๋ยวอะไรก็ทำที่เด็ก
มีสี
ขอบคุณพี่เปิ้ลด้วยที่ซื้อของเล่นให้
ครับพี่เปิ้ล
ชอบของเล่นที่พี่เปิ้ลส่งมาให้ไหม
เพื่อผมยาวได้ไหมลอง ดูไหมว่าตัวเองผมยาว
ขอบคุณครับเปิ้ล อันไหนกล้าผมยาวเหรอเดี๋ยวพี่เนฟจะทำให้กล้าผมยาว อ่ะลองดูสิลองดู
ดึงผม
ขอลองหน่อยอ่ะลองหน่อย
ลองผมยาวกินก่อน
พี่เนททำก่อน
โอ้โห
ก็ไม่เคยทำมานานแล้ว
โอ้โห
เอาเลย
พวกคุณรู้จักอันนี้ไหมขุนพันธ์น่ะ เอามือออกก่อนดิ
นี่
โอ้โห
ขอดูหน่อยได้
ไปนอนทับหนังสือพิมพ์ที่ไหนมาก่อน
เอ้ยตา ดอกไม้ กุหลาบดำ
พี่เนฟเขาไปสักมาที่แขน
กุหลาบดำของพี่เนฟมันจะเต็มไปด้วยเลือด
โอ้โห
เพราะว่าเหมือนใน เซนเซย่ากุหลาบดำของปลาตัวนั้นอะ เอาอีกเอาเลย
กินขนมปังก่อนได้ไหมอ่ะ
รอบแล้ว
หาก่อนหาผม
ดูมัน ดูท่านอนมัน หาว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  ถ้าเกิดหลับไปที่ซิตเลอร์นี่ พวกป้ากลับบ้านเลยนะ ป้าจะให้ไทก้านอนอยู่ที่ซิตเลอร์นี่แหละ
ได้ขูดขาพี่เนฟไปแล้วไม่เนฟจะเดินไม่ไหวเพราะขาพี่เนฟจะเป็นรอย จนกว่าเขาจะตื่น หนึ่งแสน
ไม่เอา
เอ๊ะ ป้าอยากได้ฉายาของป้าไหม
ไม่อยากเดี๋ยวก่อนเองมากินไก่เรามา
ป้า กดทำอันนี้ก่อน หนึ่งครั้ง เร็วๆ
หาเส้นผมก่อน
เขาหาเส้นผมอยู่ อ่ะ
เล็ก
เอ้ยเอาขาลงไป
ทำไม
ข้างหลังมีข้างคนอยู่ หลับแน่
ไม่หลับถ้าหลับนะปัสจะตาม
โอเค
อยู่เฉย
ไม่ ไม่ ไม่อม ไม่ เจ็บทำเอง มันดีเหมือนตอน นั้น
ฟินไหม
แม่ปูตาปากได้ เออแล้วนี่
อ่ะ
ป้าหายไปแล้วนี่
ใช่หายแล้ว ป๊าป๊าทายาให้ทุกวัน
ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม
เสียงเหมือนหุ่นยนต์เลยเมื่อกี้
เว้ยมันก็เหมือนกัน
น้องมาถ่าย
หายมันดีขึ้นมากเลย มันไม่คันคันเหมือนกัน มา
ขึ้นรถกลับบ้านหลับแน่
ถ้าหลับนะ ป้าไม่ต้องเสียงเลยถ้าหลับ
อ่ะกินไข่หน่อย
อ๋อค่ะ ถ้าไม่หลับอ่ะป้าต้องซื้อมาลีไม่กล้าแต่ถ้าหลับอ่ะ กล้าเสียตังค์ให้ป้า
กี่บาท
10,000
เสียตังค์ให้ป้า10,000เลยเหรอโอ้โหเยอะไปเปล่า
สี่
ป้าเอา300ก็พอ
โอเคป้า ทำงานวัน
โอเค
แต่ถ้าชนะนะ
เคี้ยวเคี้ยว ป้าซื้อมาลีนให้ตัวที่เหลือโอเค
บอกว่าอยากแป๊บ <laughs>
แล้วหนู
สวัสดีครับพี่ปิงปิง
บ้า
เขานอนท่าอะไรของเขาอะ
ใช่
ครับเบบีอะ เติมไก่หน่อย ชิ้นสุดท้ายแล้ว ใกล้หลับแล้วดิ
จบ
อ่ะ แล้วก็กินขนมปังให้หมดด้วย หลับแน่
ไม่อยาก ขอขยับ
หลับแน่ หลับแน่แน่
ป้าก็จะไม่หลับเขาก็จะเล่นเกม
โอเค
เกมนิ้วจำได้ไหมพี่เนท
พี่เล็บอิ่มแล้วเหรอ อิ่มแล้วกลับบ้านดีกว่าไหม
เราต้องไปซื้อ
ซอสพริก เดี๋ยวค่อยซื้อก็ได้ซอสพริกอ่ะไป
ก็อยากกลับบ้าน
เอองั้นเดี๋ยวค่อยซื้อแล้วกันซอสพริกกันวันหลัง ดูทรงแล้วเฮียก็น่าจะหลับ อ่ะนอนปั่นไปก่อนป้าไปเช็คบิลก่อน เช็คบิลให้หน่อยนะครับ สรุป ป้าแพ้ แพ้อะไรเรา
มีโค้ก2น้ำเปล่าสไปซี่ฮิบาชินะคะ821 บาท
สแกนครับ เราพนันกันว่าถ้ามันหลับผมชนะเว้ย แป๊บนึงนะครับสแกน แป๊บนึงนะครับสแกน